ดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ Honda CRV จี สี่ นะฮะ New Frame นะฮะ หน้ากากใหม่ เก้า นิ้วนะครับ ได้ทรงเดิมๆนะฮะ สวิตช์เดิมได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ เก้า นิ้วก็เป็น QLED ts สิบ นะครับ ts สิบ QLED RAM สี่หกสี่ นะครับ Android สิบเอ็ด แล้วนะฮะ Android สิบเอ็ด นะครับ ใส่ซิม สี่จี Wi-Fi ห้าจี พวงมาลัย control ด้วยระบบ แคน bus นะครับ รับสายวางสายได้ครบเลยนะฮะ กล้องหลังตัวนี้ติดเพิ่มนะฮะ เป็น เอ เอช ดี นะฮะตัวนี้ โอเคนะฮะ ใช้งานได้ครบถ้วนเลยนะฮะตัวนี้นะครับ YouTube Google Maps สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ใส่ซิม สี่จี ได้นะฮะรุ่นนี้ Wi-Fi ห้าจี นะครับ ครบเลยนะฮะ ระบบเสียง ดี เอส พี นะครับ เป็น เอ็ม ที ดี เอ เจ็ดแปดห้าหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ เป็นแอมที่ดีที่สุดนะครับ ค่อนข้างทนนะฮะ แอมจะทนครับตัวนี้ โอเคนะฮะ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ